5 6 7 8
ผู้ชายตรงนั้น
ไม่ฉันตรงนี้ ฉันที่นี่ ตรงนี้แรงแรง
ทะเลใส่ G2 แป๊บหนึ่งนะครับ
ฮัลโหลอีฝน
อีฝน ฮัลโหล โอ้ยอีฝนขนาดนี้ไม่ใช่เลเวล7แล้วค่ะนี่9แล้วมั้ง
สภาพมึงอย่างเงี้ยกูว่ามันคงอะไรไม่ได้หรอก งั้นของฝากพวกเนี้ย กูเองนะ
อีผีอีนี่เพื่อนนอนป่วยอยู่ไม่เห็นหรอ
กูว่ากลิ่นปากมึงเนี่ยก็เน่าพอๆกับผู้ชายคนเมื่อกี้เลยนะอีเชว
แล้วสภาพอีฝนอย่างเงี้ยเนื้อเยื่อจมูกจะรับ ได้แล้วอีฝนเนาะ
แต่กูรับได้แหมมึงว่าแต่ผู้ชายกูว่ากลิ่นปากมึงเนี่ยเน่าพอๆกับผู้ชายข้างหน้าเลยนะอีช้างยิ้ม
โอเคโอเคอีกทีอีกทีอีกที cut ครับ cut ครับ cut ครับ ไอ้นี่อีกเดี๋ยว แกก็จังหวะไม่ค่อยดี ด่าเร็วไปป่ะใช่แล้วก็พูดไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่มันดูเป็นสคริปต์ มันแบบมันกลายเป็นเน้นคำเน้นคำอีกแล้วอะ
กูว่ากลิ่นปากมึงเนี่ย ก็พอๆกันกับผู้ชายคนเมื่อกี้เลยนะ อีเชรคตัวเมีย กูว่ากลิ่นปากมึงเนี่ยก็ไม่แพ้กับผู้ชายคนเมื่อกี้เลยนะกูว่ากลิ่นปากมึงเนี่ยก็พอๆกับผู้ชายคนเมื่อกี้หรอกนะ ต่ำ
ตอนนี้มันกลายเป็นว่า เหมือนไม่ค่อยมันไม่ค่อยธรรมชาติอ่ะเหมือนเวลา ประโยคพูดของกายหรืออะไรอย่างเงี้ย
อีผี
อีนี่
กูว่ากลิ่นปากมึงเนี่ยก็เน่าพอๆกับผู้ชายคนเมื่อกี้เลยนะ เหม็น
cut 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 ขออีกทีนะครับขออีกที กายมันไม่ค่อยดีว่ะ อย่าเก่ง
35พี่
คือด่าใช่แล้ว แต่มันควรต้อง react ก่อนเร็วก่อนเปล่าเข้าใจไหมมันอยู่เงี้ยแล้วแกแบบ มันต่ำโดยที่ไม่อย่างเงี้ยได้ยังไง มันไม่ใช่ react ธรรมชาติ อยากเก่ง
Action
โหกูแค่เข้าไปถามเรื่องบทห้องนี้กัน
อีกัส
มีไรฮะ
มานี่หน่อย
อะไร
มานี่หน่อย
มีอะไรวะ
อีก๊อฟ
มีอะไร
วึบ
ติดไหมมันติด
อีเนี่ยอีเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแหละ feel นี้แหละแล้วพอปุ๊บแล้วข้างนอก มีกอล์ฟใช่ไหมเราก็ไม่สนใจเพราะเราก็จะเล่นต่อลงมาอีกแล้วพร้อมนะ เงี้ย กอล์ฟ
5 6 7 8ลงมาอีกแล้วพร้อมนะ ลงมาอีกแล้วพร้อมนะมึง
จับหยุด
อะไร